สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Pink Shopping ค่ะ รายการที่คนอยากสวย อยากรวย แล้วก็อยากสุขภาพดีต้องดูไม่ดูไม่ได้นะคะ กับแนทเอวิตราศิรศาสตร์นั่นเองนะคะ เรื่องของความสวยค่ะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนนะคะใฝ่ฝันถึงแล้วก็ปรารถนากันมากที่สุดเลยนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าความสวยเนี่ยมันมาควบคู่กันกับเรื่องของสุขภาพด้วย ถ้าเกิดว่าเรามั่นอกมั่นใจว่าเราสวยนะคะจิตใจเราเบิกบานมันก็จะส่งประกายเปล่งประกายออกมาจากภายนอกนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สภาพจิตใจก็จะดีตามไปด้วย ความสวยก็จะยิ่งเพิ่มพูนชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนมีปัญหาในเรื่องความสวยต่างกันค่ะ บางคนก็มีปัญหาในเรื่องผิวพรรณบ้าง อยากขาวอยากผ่อง บางคนก็อยากดูอ่อนวัยอยากดูเยาว์วัยอยากดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงบ้างนะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะ ขอบอกเลยว่าเธอเป็นดาราที่สาวสวยเซ็กซี่น่ารักตลอดกาลนะ สมัยเป็นวัยรุ่นที่เริ่มโด่งดังขึ้นมายังไง ตอนนั้นใสยังไง ตอนนี้ก็ยังใสอย่างนั้นเลยค่ะ นั่นคือคุณบอลลูนพินสุดาตันไพเราะนั่นเองไปพบกับเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ตัวจริงน่ารักจริงอะไรจริงเลยนะ ก็ต้องบอกว่าจำกันได้คือจริงๆแล้วเนี่ยแนทกับบอลลูนเนี่ยเท้าความว่าเราอายุเท่ากัน
ใช่แล้ว
รุ่นเดียวกันนะแล้วก็ตอนที่บอลลูนเข้าวงการมาก่อนแนทเนี่ยตอนนั้นสมัยมัธยม
ค่ะ
คือเริ่มถ่ายแบบครั้งแรกจำได้ไหมว่าหนังสืออะไร
หนังสือแคสค่ะ
แนทได้ดูด้วย
อืมเด็กมากตอนนั้น
นะคือพอดีว่าหนุ่มๆโรงเรียนข้างๆแนทเนี่ยเขาจะกรี๊ดกราดมากว่าบอลลูนบอลลูนน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นก็ใส่กางเกงขาสั้นถ่ายแบบด้วย
ค่ะ ใช่ 10 กว่าปีมาแล้วเนาะ
10 กว่าปีมาแล้วนะแต่ว่าเวลาผ่านไปนะเรามารู้จักกันจริงๆ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเธอยังคงใสอยู่ ไม่น่าเชื่อนะว่าเวลาผ่านไป
ขอบคุณค่ะอืม
ผิวพรรณยังดูดีอยู่เลย มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลผิวบ้าง
ใช่แล้ว เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีนะคะนอกจากการออกกำลังกายแล้วแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คือนอนให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตัวช่วยดีนั่นเองค่ะก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ ตัวช่วยดีคือ
Sun Colaska ค่ะ
ซันคลาสกานั่นเองก็คือเป็นคอลลาเจนที่เรารับประทานทุกวัน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วมันรับประทานง่ายด้วยค่ะก็คือผสมน้ำชงก็ทานได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้ผิวพรรณเราดูแบบขาวใสนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นธรรมชาติด้วยค่ะก็คือแบบไม่ได้ขาวใสเวอร์แบบสุดๆอะไรเงี้ยแต่ก็
ไม่ได้ขาวบางคนเป็นโรค
ใช่มันก็คือเป็นแบบขาวเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมค่ะของ acerola cherry ด้วย
โอ้โห จริงๆนะแหมขนาดบอลลูนมาพูดชมซะขนาดนี้เนอะแสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ๆเลย
ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะเราไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซันคลาสกาพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ทะเลสาบอลาสกาแหล่งกำเนิด marine คอลลาเจนบริสุทธิ์ที่วันนี้ถูกบรรจุไว้ในซันคอลาสกาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน Q10 อะเซโรลาเชอรี่สกัด พลัส และเพราะผลิตจากปลาทะเลในมหาสมุทรอลาสกาที่มีความบริสุทธิ์ปลอดภัย 100%จึงทำให้เห็นผลได้ใน 7 วัน เมื่อดื่มซันคอลาสกาเป็นประจำจะช่วยให้คุณสวยเปล่งปลั่งเป็นประกาย ผิวพรรณมีออร่า รู้สึกได้ถึงผิวเนียนกระชับ ไร้ร่องลึก และยืดหยุ่นใน1สัปดาห์ วิตามิน A และ E จะเข้าไปช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระ รวมถึงขจัดสารพิษตกค้างในชั้นผิวหนัง ทำให้ผิวแข็งแรง ชุ่มชื่น ลดริ้วรอยบนใบหน้า ด้วยสุดยอดวิตามินซีเข้มข้น จากสารสกัดอะเซโรลาเชอรี่ที่เมื่อเทียบที่ 100 กรัมพบว่ามีค่าวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 32 เท่า ไปช่วยเสริมสร้างและดักจับอนุมูลอิสระที่ทำลายคอลลาเจนให้คุณหุ่นดี ปราศจากไขมันส่วนเกิน ด้วยอินูลิน สารทดแทนความหวานปลอดแคลอรี่ ช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ทำให้ระบบลำไส้เข้าสู่สมดุล และล้างสารพิษออกจากลำไส้ ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ผิวพรรณสดใส ลดรอยหมองคล้ำ ฝ้ากระบนใบหน้า ด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่ยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีดำในผิวหนัง และยับยั้งการทำลายคอลลาเจนทำให้ผิวขาวอ่อนวัยมีสุขภาพดี ขาวสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยสารแอลกลูตามีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายสร้างสารกลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวขาวเป็นธรรมชาติ ขาวนานคงทน เสริมด้วยสารโคคิวเทนขุมพลังความงามที่ช่วยลดการเกิดริ้วรอย ให้ผิวคุณกลับมาสดใสเปล่งปลั่ง ซันคอลาสกาแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไป เพราะเป็นสูตรผสมผสาน รับประทานแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าริ้วรอยบนผิวที่จางลง มีความกระชับ ชุ่มชื่น นุ่มนวล ขาวใส ดูอ่อนกว่าวัยใน1สัปดาห์ คุณค่าบริสุทธิ์จากทะเลสาบ阿拉สกาที่ช่วยให้คุณสวยเปล่งปลั่งเป็นประกาย ถูกบรรจุไว้แล้วในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคอลาสกา ด้วยราคาที่คุณพิสูจน์ได้ เพียงกล่องละ 790 บาท และให้คุณได้มากกว่าด้วยโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 4 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่อง สิทธิพิเศษนี้เพื่อคุณเท่านั้น
และนั่นนะคะคือซันคอลาสกานะคะเป็นคอลลาเจนที่บอลลูนเลือกที่จะรับประทานเพื่อผิวพรรณนั่นเอง
ค่ะใช่แล้ว
เอ๊ะแต่ว่าแต่เดิมแล้วเนี่ยนะตอนที่บอลลูนเข้ามาในวงการนะเราก็จะได้ยินผู้ชายเขาพูดถึงบอลลูนกันว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้น่ารักจังเลยขาวสวยหมวย X เซ็กซี่
ค่ะ
ขาวสวยหมวย X เซ็กซี่แสดงว่าจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ
ก็คือปัญหาเรื่องผิวพรรณมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะอย่างสมมติว่ามีปัญหาก็อย่างเรื่องกระอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างค่ะสมมติเวลาไปตากแดดหรือออกไปข้างนอกที่แบบโดนแดดเนี้ยแรงนิดนึงกระก็จะสีเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน
อืมค่ะ อืม คือพูดง่ายๆว่าเราที่รู้สึกว่าบอลลูนใสเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบอลลูนไม่เคยมีสิวนั่นเองแต่ว่าต่อให้ไม่มีสิว
ค่ะใช่สิว สิวไม่มีแต่จะมีกระแทน
ก็เป็นความเครียดอย่างหนึ่งเหมือนกัน่นะคะแล้วตอนนี้คือในเรื่องของกระอะไรนี้มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ใช ค่ะ ใช่ก็คือจากสีเข้มๆเลยค่ะก็จะลดน้อยใช่จางลงเยอะเลยค่ะ
จางลง ค่ะแล้วปกติแล้วเนี่ย รับประทานยังไงอะคะ
รับประทานก่อนนอนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวคอลลาเจนเนี่ยจะแบบมีประสิทธิภาพสูงมากตอนที่สมมติว่าเราหลับอยู่ร่างกายได้พักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทานก่อนนอนค่ะ1แก้ว
โอ้จริงๆก็ง่ายเนอะคือดื่มก่อนนอนแล้วก็นอนหลับไปเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกดีขึ้นใส่ปิ๊งคืออาจจะพักผ่อนมาด้วยแล้วประกอบกับก่อนนอนได้ทานอะไรที่ดีๆแบบนี้
ใส่ปิ้ง <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ตื่นขึ้นมาร่างกายพร้อมสำหรับวันใหม่มากๆนะก็จะสดชื่นสดใสเป็นอารมณ์ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะเอาละค่ะก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะสาวสวยอย่างบอลลูนยังมาการันตีอย่างนี้จริงๆหลายคนอาจจะงงว่าอุ้ยเป็นเพราะบอลลูนสวยมาแต่เกิดหรือเปล่าคือเป็นวัยรุ่นก็สวยมาอยู่แล้วไงมันไม่จำเป็นต้องรับประทานหรือเปล่านะเอาเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนมันคืออะไรมันจำเป็นขนาดไหนแล้วมันจะทำให้เราสวยขึ้นได้ยังไงเพราะมีวิธีการทำงานยังไงนะไปพบกับคุณหมอกันเลยค่ะ
ก็ในประเด็นที่เรียกว่ามีการสงสัยกันว่าเอ๊ะซันคอลาสกาเนี่ยมันช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้อย่างไรนะครับ เพราะว่า คอลลาเจนจริงๆแล้วเนี่ยบางยี่ห้อทำไมกินเหมือนกัน แต่ทำไมไม่ได้เกิดความขาวใสเกิดขึ้น จริงๆต้องบอกว่าเคล็ดลับของซันคอลาสกาเนี่ยอยู่ที่ตัวแหล่งของคอลลาเจนที่ว่ามาจาก阿拉สกาแล้วก็การผสมผสานร่วมกับสารสกัดจากธรรมชาติหลายรายการนะครับ โดยตัวที่เด่นๆนะครับที่มีผลที่ช่วยเรื่องของความกระจ่างใสโดยตรงคือตัวแรกสุดก็คือตัว Acerola Cherry นะครับ Acerola Cherry นี่ต้องบอกว่าเป็นผลไม้จากแหล่งอเมซอนนะครับซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดในปัจจุบันเทียบกับอย่างถ้าผลส้มนะครับก็เรียกว่าสูงกว่าเกือบ 30 เท่า นะครับซึ่งตัววิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยแหละครับที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้น นอกจากนั้นในสูตรของ Sun Colaska ยังมีการร่วมกันระหว่างสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่เรียกว่า Grape Seed Extract นะครับร่วมกับ Pine Bark Extract หรือสารสกัดจากเปลือกสนนะครับซึ่งต้องบอกสารสกัดจากธรรมชาติ 2 รายการนี้นะครับเป็นสารที่เรียกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของสารสำคัญชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า โปรแอนโทไซยานิดินนะครับซึ่งสารตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้เรื่องของฝ้าเรื่องของผิวคล้ำเนี่ยมันมีการที่เรียกว่าเกิดการเรียกกระจ่างใสมากขึ้น เพราะว่ามันไปทำงานตัวเรื่องของการสร้างเม็ดสีทำให้เรื่องเม็ดสีที่สีเข้มมีการจางลงนะครับ ก็เป็นการทำงานร่วมกันของสารสกัดจากธรรมชาติ 3 รายการนะครับทั้ง Acerola Cherry แล้วก็ Pine Bark Extract ร่วมกับตัว Grape Seed Extract นะครับนอกจากนั้นยังมีตัวที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น amino acid ที่ชื่อว่า L-glutamine นะครับซึ่ง amino acid ตัวนี้จะต้องบอกว่ามันเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสำคัญในร่างกายที่ชื่อว่า L-glutathione แต่นี้จะเป็นการสร้างจากภายในนะครับซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพที่ทำให้เรียกว่าเกิดความขาวขึ้นจากภายในนะครับก็อย่างที่หลายคนก็รู้จัก L-glutathione ดีนะครับแต่อันนี้จะเป็นการกินเพื่อให้เกิดการสร้างขึ้นอย่างเป็นไปตามธรรมชาติขึ้นในร่างกายนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการองค์ประกอบที่มีร่วมกันที่ทำให้ตัวซันคอลาสกาสามารถช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้นั่นเองนะครับ
และนี่แหละนะคะคือซันคอลาสกาคือรู้แล้วแหละว่าคอลลาเจนเนี่ยมันสำคัญยังไง
ค่ะ
มันจำเป็นยังไงมันมีกระบวนการที่ทำให้เราสวยขึ้นได้ยังไงนะแต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยตามท้องตลาดมันก็มีอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายยี่ห้อเลยและอย่างบอลลูนเองเนี่ยคงมีโอกาสได้รับประทานหลายยี่ห้อแน่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเลือกอันนี้คะ
ที่เลือกอันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนผสมนะคะหลักของเขาเลยก็คือมาจากปลาทะเลน้ำลึกที่阿拉สก้าโดยตรงเลยค่ะก็ไม่อันตรายอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลย
อืม คือการที่บอกว่ามีใบรับรองเนี่ยมันจำเป็นนะเพราะมั่นจะทำให้รู้เลยว่าเอ้ยเราไม่ได้ติ๊ต่างเอาเองว่าของเขาดีแต่ว่านักวิทยาศาสตร์หรือคนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาออกใบรับประกันคุณภาพของปลา
ใช ค่ะ ใช่มีที่มาที่ไป
แปลว่าของต้องดีชัวร์ใช่มีที่มาที่ไปเหมือนจะจีบผู้ชายอะเรายังต้องรู้หัวนอนปลายเท้าเขาเลยถูกไหม
ค่ะ เนาะ ค่ะอันนี้ก็คือแบบมีมาตรฐานแน่นอนรับรองใช่แล้วค่ะ
วัตถุดิบดีแน่นอนนะคะแล้วก็ทานไปแล้วอ่ะรู้สึกรสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติเหมือนน้ำสตรอเบอรี่นะคะ
จริงเหรอ
ทานง่ายมากอ่ะ
งั้นต้องรับประทานดูแล้ว
แล้วหอมด้วย
วิหอมจริงๆเนอะเหมือนน้ำผลไม้เลย
หอม ใช่ค่ะ
อยากจะดื่มหมดแก้ว <laughs> เพลินจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วปกตินะคะบอลลูนดื่มตอนไหนคะตอนนอน
ใช่ตอนก่อนเนาะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเคล็ดลับของสาวสวยคนนี้นะและยิ่งไปกว่านี้ค่ะมีรสชาติอร่อยอันนี้แนทอะรับประกันเพราะว่าดื่มเองแล้วเมื่อกี้
ใช่กินง่ายดื่มง่ายทานง่ายด้วยค่ะเราอันนี้นะคะก็มีส่วนผสมของแอลกลูตามีนด้วย อืมชอบตรงนี้แหละค่ะ
ก็คือช่วยให้ผิวขาว
ใช่มันก็คือจะเป็นสารก่อเลยคือแบบตัวแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบางคนเนี่ยได้ยินว่าเขาอยากผิวขาวมากเขาก็ใช้วิธีไปฉีดกลูต้าห่รือว่าไปฉีดแบบเข้าเส้นเลือดน่ะซึ่งหมอบอกว่ามันเป็นวิธีที่ผิดแล้วมันอันตราย
ใช ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการดูแลผิวอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ซึ่งทำให้ผิวสวยได้เหมือนกัน
อืม
สวยแบบนี้นี่คือต้นแบบ
ค่อยๆขาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ค่ะค่อยๆใสไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอาจจะขาวเร็วขาวช้าขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Acerola Cherry นั่นเองค่ะตัวนี้ก็คือจะทำให้
ค่ะ
ผิวใสด้วยอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้นี่คือมีเขาเรียกอะไรนะเหมือนประสิทธิภาพของมันเนี่ยมากกว่าผลส้มอะค่ะถึง32เท่าเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะกำลังมีคนบอกเหมือนกันนะว่าทานส้มเนี่ยจะทำให้ผิวดีเพราะมีวิตามินอะไรอย่างเงี้ยออกมา
ใช่ ดี ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องทานเยอะขนาดถ้าเกิดทาน32ลูกเนี่ย เราไม่อ้วนตายหรอนึกออกไหม
ใช่ก็คือแบบนะ
เพราะมันก็มีน้ำตาลไง
กากเต็มตัวเลยค่ะ
เราไม่อ้วนตายหรอว่าส้มก็มีน้ำตาลเราจะให้ทานเป็นเข่งในชีวิตจริงมันไม่สามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับเขาแบบสกัดมาแล้วเอาตัวหัวมา
ใช่สกัดมาแล้วค่ะ
นะเพื่อที่ทำให้เราแบบว่าเหมือนกับได้ทานผลส้มเนี่ยเป็น30กว่าลูกอย่างนั้น
32เท่าเลยทีเดียว
สุดยอดมากๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาทานอันนี้แค่แป๊บเดียวเองก็คือก่อนนอน
ค่ะ ใช่แก้วเดียวเองอร่อยด้วย
นะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ได้แย่นะบางเคยกินบางยี่ห้อไหมที่แบบต้องบีบจมูกไปด้วยอ่ะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> ขนาดนั้น
มันแย่ไงหรือแต่ก่อนนะเคยแบบอยากจะผิวพรรณดีเขาบอกว่าให้ทานผักเยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะก็ทานน้ำผักแต่ว่า มันไม่ไหว
น้ำผักก็ไม่อร่อยเนาะ
มันไม่อร่อยไงแต่ว่าอันนี้รสชาติแบบเหมือนน้ำผลไม้
ค่ะ กินได้ใช่ค่ะ
ค่ะฟังดูแล้วก็ขอบอกเลยนะเรื่องของความสวยเราไม่ได้ที่สำคัญนะเป็นเครื่องดื่มเก๋ๆอ่ะ
ค่ะ
สวยด้วยเก๋ด้วยรสชาติอร่อยสีสันก็สีชมพูน่ารักนะคะว่าแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่เขากำลังดูรายการเราอยู่แล้วเขาก็อยากจะผิวพรรณสุขภาพดีดูใสเหมือนบอลลูนทั้งที่จริงๆแล้วเราวัยเราเท่ากันเนอะ
ใช่ ค่ะ
<laughs> เราเลข3แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงคะมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เลยนะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับซื้อ1กล่องนะคะก็ราคา790บาทใช่ไหมค่ะก็ถ้าสมมติว่าซื้อ4กล่องก็จะแถม1กล่องค่ะราคา3,160บาทค่ะ
ค่ะ โอ้โหพูดง่ายๆนะว่าปกติแล้วกล่องหนึ่งนะ790 บาทถ้าเราซื้อ4กล่องราคา 3,160 บาทนะจ่าย4แต่ว่าได้ราคาเท่ากับ5 กล่อง่
ใช คือแบบถึงเราซื้อไปหนึ่งเราต้องไปซื้อเพิ่มอยู่แล้วไง ค่ะก็ไม่เสียเวลาด้วยนะคะในการโอนเงินการอะไรอย่างนี้
ค่ะ 5กล่องก็กินได้ 50 วัน
ซื้อเลยทีเดียวรวดเดียวใช่ค่ะ
50 วันนี้ก็นานนะ แล้วปกติอย่างบอลลูนเนี่ยกินไปนานแค่ไหนถึงเห็นผลคะ
ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะอย่างแบบเออสักกล่องสองเริ่มกล่องที่สองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มรู้สึกเห็นผลชัดเจนว่าปิ๊งขึ้นแม้ว่าเราจะพักผ่อนน้อยบ้างก็ตามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
และนี่นะคะคือเคล็ดลับของบอลลูนสาวสวยคนนี้นะคะย้ำกันนิดนึงว่าถ้าอยากจะสวยแล้วก็ผิวพรรณสุขภาพดีแล้วก็ดูปิ๊งนะยืดความใสเนี่ยเอาไว้กับตัวเราเองนานๆนะคะก็รีบเลยนะคะ1กล่อง790
ค่ะ
บาทถ้าตอนนี้โปรโมชั่นของเราคือซื้อ4กล่องราคา 3,160 บาทแต่ว่าแถมอีก1กล่องเป็น5กล่องด้วยขอบอกว่าคุ้มค่ากว่าจริงๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสาวสวยเซ็กซี่ร้อนแรงนะคะข่าวสวยหมวยเอ็กคนนี้เซ็กซี่ตลอดกาลแล้วก็ยังคงดูใสด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณบอลลูนพินสุดาตันไพเราะนั่นเองสาวสวยที่มาทำให้ทีมงานเราดูแช่มชื่นใจกันตอนนี้มากๆเลยนะคะแต่เสียดายค่ะเวลาของรายการวันนี้หมดแล้วจริงๆจริงๆยังเมาส์กันสนุกปากอยู่เลย
ค่ะ เนาะค่ะ
นะสงสัยจะต้องไปเมาส์กันต่อลับหลังแล้วนะก็นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะช่วงของความสวยความงามก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆแต่ว่ารายการ Pink Shopping ของเราก็จะนำเสนอสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมสม่ำเสมอต่อเนื่องแน่นอนวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะแนทเอวิตรานะคะแล้วก็สาวสวยคนนี้บอลลูนพินสุดาตันไพเราะก็ขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ